สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า พาเด็กๆออกมาทักทายสวัสดีปีใหม่ไทยจ้า สวัสดีปีใหม่ไทยสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ พี่น้องจ๋า โมว่าสิร้องเพลงให้คุณยายฟัง คุณยายพร้อมที่จะฟังน้องโมร้องเพลงหรือเปล่าคะ แต่ว่าก็ย้านย้านนะคะ คุณยายจ๋า บ่ฮู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า แต่ว่าเพื่อคุณยาย น้องโมสิร้องให้ฟังจักหน่อยนะคะ บ่ฮู้คือกันว่าจะโดนหรือเปล่า มีแต่อุปสรรคนะจ๊ะ เฮ็ด YouTube ก็มีอุปสรรคปานชีวิตรักของลีลาวดีกับอ้ายเรวัตะแท้ๆเลย ญ้อนว่าความแตกต่างของชนชั้นนะจ๊ะ น้องลีลาวดีก็เป็นคนรวย ลูกมหาเศรษฐี ส่วนอ้ายเรวัตะของเรานี่ก็เป็นคนทุกข์คนยากอยู่ในชนชั้นของคนจัณฑาล โอ้โห ชีวิตรักก็เลยมีอุปสรรคนะคะ แต่ด้วยความรักของลีลาวดี ที่มีต่ออ้ายเรวัตนะจ๊ะ จึงได้ดันด้นออกตามหาอ้ายเรวัต เพื่อสิตามหาความรัก ตามหาจนได้มาพบพ้อกัน ก็ได้มาพ้ออ้ายเรวัตอยู่ในสภาพที่อ้ายเรวัตได้เป็นเบาหวานนะจ๊ะ เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะจ้ะความรัก ที่น้องลีลาวดีมีต่ออ้ายเรวัตะ น้องลีลาวดีจึงได้ไปตามหาสมุนไพรเพื่อที่จะมารักษาเบาหวานของอ้ายเรวัตนะจ๊ะ เพื่อความรักของสองเรา อุปสรรคปานใดก็ต้องฝ่าฟันไปนะจ๊ะ คือเฮ็ด YouTube แหละ สิร้องเพลงก็ย้านโดนแต่ลิขสิทธิ์ แต่เพื่อ เอฟ ซี ที่น่ารัก ก็ต้องร้องให้คือเก่านะจ๊ะ คุณยายจ๋าพร้อมที่สิฟังเพลงไปจ้ะ น้องโมจะร้องแล้วนะคะ ฟังเด้อจ้ะคุณยายจ๋า อาจารย์นักดนตรีลงศูนย์ น้องกำลังว่าสิโอละนอ น้ำตาก็ไหลย้อยลงคอ จนน้องสมัคร ญ้อนว่าอ้ายแฟนคลับประจำ หนำซ้ำเป็นคนที่น้องฮัก กอดผู้สาวแถมให้เขานั่งตัก อยู่หน้าเวที เอาส่ำนี้แหละนะจ๊ะ คุณยายจ๋า ฟังแต่ท่อนเกริ่นไปก่อนนะจ๊ะ ถ้ามีโอกาสถ้าคุณยายกลับไทยมื้อใด น้องโมสิไปร้องให้คุณยายฟังแบบเต็มเพลงเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปร้องให้ฟังแบบสดๆเลยนะคะ คุณยายจ๋า ม่วนๆขำๆไปนำกันนะจ้า แต่เรื่องลิขสิทธิ์เดี๋ยวสิแปะลิงก์ไว้ขออนุญาตเพิ่นอยู่ดอกนะจ้าพี่น้องจ้า ท้ายคลิปนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องทุกบ้านเลยนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ สวัสดีจ้า